Read Out Loud พอดแคสต์แก้เหงาเราอ่านให้ฟัง แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในอดีต ในอดีตโลกของเราเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาตินับครั้งไม่ถ้วนครับ แต่ว่าที่ร้ายแรงและสร้างความเสียหายมากที่สุดนั้นก็คือแผ่นดินไหวที่สร้างความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินอย่างมหาศาลเลยครับ สำหรับในทางวิทยาศาสตร์แผ่นดินไหวนั้นเกิดจากเปลือกโลกเคลื่อนที่หรือว่าสั่นสะเทือนและคายพลังงานออกมา หากนึกถึงการเกิดแผ่นดินไหวกับการดัดไม้บรรทัด เมื่อเราใช้มือจับปลายไม้บรรทัดทั้งสองข้าง แล้วดัดให้โค้งงออย่างช้าๆ จนเกิดความเค้น ตอนนั้นไม้บรรทัดก็จะเกิดความเครียดภายใน แม้ว่าไม้บรรทัดจะอ่อนตัวโค้งตามแรงที่เราดัดครับ แต่ว่าก็จะคืนตัวทันทีที่ปล่อยมือ ถ้าหากเราออกแรงดัดมากเกินไป พลังงานซึ่งสะสมอยู่ภายในก็จะเค้นให้ไม้บรรทัดนั้นหัก และปล่อยพลังงานอย่างฉับพลัน ทำให้เกิดไม้บรรทัดสั่นสะเทือน และเกิดเสียงตามมา แผ่นธรณีก็เช่นกันครับ เมื่อกระทบกัน แรงกดดันหรือแรงเสียดทาน จะทำให้หินที่บริเวณขอบของแผ่นธรณีนั้นเกิดความเค้น และความเครียดสะสมพลังงานไว้ภายใน เมื่อหินแตกหรือหักก็จะปลดปล่อยพลังงานออกมา ทำให้เกิดการสั่นสะเทือนเป็นแผ่นดินไหวตามมานั่นเองครับ ในตอนนี้ก็จะขอนำเสนอเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่สร้างความเสียหายและก็ฆ่าชีวิตผู้คนบนโลกครั้งใหญ่ที่เคยบันทึกในประวัติศาสตร์โลกกันครับ มาเริ่มกันที่คริสต์ศักราช แปดร้อยห้าสิบหก แผ่นดินไหวที่เมืองไตซานประเทศอิหร่านเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม แผ่นดินไหวครั้งนี้นั้นมีขนาด เจ็ดจุดเก้า แมกนิจูด ส่งผลให้เมืองไตซานรวมทั้งเมืองใกล้เคียงเสียหาย มีผู้เสียชีวิตกว่า สองแสน คน นับเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของอิหร่านเลยครับ และต่อมาในคริสต์ศักราช แปดร้อยเก้าสิบสาม ประเทศอิหร่านก็เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขึ้นอีกครั้งครับ โดยที่เกิดขึ้นที่เมืองอาเดบิลในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ซึ่งแผ่นดินไหวในครั้งนี้ทำให้เมืองอาเดบิลเสียหายไปทั้งเมือง และมีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน คริสต์ศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด เกิดแผ่นดินไหวที่เมืองอาเลปโปประเทศซีเรีย ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้กำแพงเมืองและป้อมปราการของเมืองอาเลปโปพังทลาย และมีผู้เสียชีวิตกว่า สองแสนสามหมื่น คน คริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก เกิดแผ่นดินไหวที่มณฑลสานซีทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีนในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม โดยแผ่นดินไหวในครั้งนี้นั้นมีขนาด แปด แมกนิจูด ทำให้เกิดรอยแยกบนพื้นดิน เกิดการยกตัวและทรุดตัวในบางพื้นที่ ทั้งยังเกิดทรายพุและดินถล่มกระจายไปทั่วทั้งเมือง แผ่นดินไหวครั้งนี้ได้ชื่อว่าเป็นแผ่นดินไหวที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในประวัติศาสตร์โลก โดยมีผู้เสียชีวิตถึง แปดแสนสามหมื่น คนเลยทีเดียวครับ คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่อีกครั้งในประเทศจีน แต่ว่าครั้งนี้นั้นเกิดขึ้นที่มณฑลไหหยวนในเขตปกครองตนเอง หนิงเซี่ยหุย ในวันที่ สิบหก ธันวาคม แผ่นดินไหวครั้งนี้ทำให้เกิดการทำลายล้างในพื้นที่โดยรอบ บ้านเรือนเกือบทุกหลังพังทลาย ทั้งยังเกิดดินถล่มทับบ้านเรือน และทับเส้นทางของแม่น้ำบางสาย จนทำให้แม่น้ำนั้นถึงกับเปลี่ยนเส้นทางในท้ายที่สุด เหตุการณ์ในครั้งนี้นั้นมีผู้เสียชีวิตกว่า สองแสน คนครับ และเหตุการณ์ถัดมาก็คือคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม เกิดแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดเก้า แมกนิจูด ในภูมิภาคคันโตของประเทศญี่ปุ่น นำความพินาศมาสู่พื้นที่โตเกียว โยโกฮาม่าอย่างรุนแรงครับ เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงเที่ยงวันของวันที่ หนึ่ง กันยายน ซึ่งก็เป็นขณะที่ประชาชนส่วนใหญ่กำลังใช้เตาไฟหุงหาอาหารอยู่พอดี ทำให้เกิดเพลิงไหม้ประกอบกับกระแสลมแรงจากพายุไต้ฝุ่นทางตอนเหนือของประเทศญี่ปุ่นก็ทำให้เพลิงไฟนั้นลุกลามไปทั่วทั้งภูมิภาคคันโต เหตุการณ์ในครั้งนี้นับเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น โดยที่มีผู้เสียชีวิตถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน คนครับ คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เกิดแผ่นดินไหวที่เมืองอัชกาบัต เมืองหลวงของประเทศเติร์กเมนิสถาน เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม ซึ่งแผ่นดินไหวครั้งนี้มีขนาด เจ็ดจุดสาม แมกนิจูด สร้างความเสียหายอย่างหนักในเมืองอัชกาบัต และหมู่บ้านใกล้เคียงโดยมีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คนครับ และในปี สองพันสี่ แผ่นดินไหวที่เกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซีย ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ประเทศในชายฝั่งเอเชียใต้และแอฟริกาของมหาสมุทรอินเดีย ต่างก็ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวขนาด เก้าจุดหนึ่ง แมกนิจูดในครั้งนี้ ซึ่งทำให้เกิดสึนามิพัดถล่มเกาะสุมาตราและประเทศใกล้เคียง ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตกว่า สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน คน และสูญหายกว่า ห้าหมื่น คน และสุดท้ายเหตุการณ์ในคริสต์ศักราช สองพันสิบ นะครับ เกิดแผ่นดินไหวที่กรุงปอร์โตแปรง ประเทศเฮติ ในวันที่ สิบสอง มกราคม โดยที่แผ่นดินไหวนั้นมีขนาด เจ็ด แมกนิจูด ส่งผลให้บ้านเรือนเกือบ หนึ่งแสน หลังถูกทำลาย และมีผู้เสียชีวิตประมาณ สองแสนสองหมื่นสองพัน คน และบาดเจ็บกว่า สามแสน คน สังเกตได้ครับว่าในอดีตเมื่อเกิดเหตุแผ่นดินไหวก็จะส่งผลต่อความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินเป็นอย่างมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไปมนุษย์เริ่มเรียนรู้และต่อสู้กับภัยพิบัตินี้ ด้วยการนำเอาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้าไปประยุกต์กับทุกภาคส่วน ทำให้ความเสียหายที่เกิดจากแผ่นดินไหวในยุคปัจจุบันนั้นไม่ร้ายแรงเท่าในอดีตอีกต่อไปครับ และในอนาคตเราทุกคนบนโลกต่างก็หวังว่าความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ไม่หยุดยั้งนี้จะช่วยมาหยุดและชะลอความเสียหายที่เกิดจากแผ่นดินไหวได้มากขึ้น โดยอาจจะไม่ถึงขั้นที่ก่อให้เกิดความเสียหายใดๆอีกเลยนั่นเองครับ จาก เอ็น เอส เอ็ม Science Magazine สื่อเพื่อการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชน